สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กันที่ JJMall นะฮะ พูดถึงสินค้าขายดีตลอดกาลของ JJMall เรา หนึ่งในนั้นคือ Jewelry วันนี้เราจะพามาเดินชมกันนะครับ ว่าในห้าง JJMall ของเรานั้นมีร้าน Jewelry อยู่ตรงไหนบ้าง ตามกันมาเลยครับ ร้านแรกนะฮะ เดินเข้ามาทางประตูหนึ่งเลี้ยวซ้าย คุณจะเจอร้านนี้เป็นร้านแรกเลย ชื่อร้านว่าคุณฝันไดมอนด์นะฮะ จะอยู่ตรงกันข้ามกับประชาสัมพันธ์ชั้น1นะครับผม ไปเราไปกันต่อนะฮะ อันนี้ร้านที่2นะครับ ชื่อร้านเพชรกล้านรงค์นะฮะ เดินเลยจากร้านคุณฝันไดมอนด์มานิดหน่อยฮะ เลี้ยวขวาก็จะเจอร้านเพชรกล้านรงค์นะครับ ร้านที่3นะครับ ชื่อร้านว่าวาสนามั่นคงนะฮะ จะอยู่ใกล้ๆกันติดกันกับร้านเพชรกล้านรงค์เมื่อสักครู่นี้เลยฮะ อยู่ตรงกันข้ามเลยครับ เดินตรงเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะ จะเจอร้านที่4นะครับ ชื่อร้านว่าเจมส์ไนน์ โอ้ร้านนี้เปิดไฟสว่างสวยมากเลย กำลังมีลูกค้าอยู่ด้วยนะครับ ร้านเจมส์ไนน์ครับ ร้านต่อมานะฮะ ร้านนี้จะชื่อร้านว่าพารากอนวิชั่นนะครับโอ้คุณพี่เจ้าของร้านรอต้อนรับเป็นอย่างดีเลยฮะ ร้านต่อมานะฮะ ชื่อร้านลุ่งทรัพย์ Jewelry นะครับ โอ้ร้านนี้จะเป็นห้องใหญ่นะฮะ เป็นร้านศูนย์เพชรพลอยลุ่งทรัพย์ครับ โอ้แวะมาชมกันได้นะฮะ โอ้โหร้านนี้ห้องยาวใหญ่เลย ร้านต่อมานะฮะ ชื่อร้านราเบียไรอันนะฮะ ร้านนี้ก็จะขายเป็นราเบียไรอัน Gem and Jewelry นะฮะ โอ้โห มีครบทุกอย่างเลยตั้งแต่จิวเวลรี่ไปจนถึงหินและหยกด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอ้สวยครับ มาต้องมาเห็นด้วยตา ร้านต่อมานะฮะ อันนี้จะเป็นเลี้ยวขวานะครับ เข้าทางประตูหนึ่งและเลี้ยวขวานะฮะ ชื่อร้านว่ากนกเจมส์นะฮะ จะอยู่กับตรงกันข้ามกับร้านเครื่องสำอางธนิดานะครับผม กนกเจมส์ฮะ ต่อมานะฮะ เดินเข้ามา ถ้าเดินเข้ามาทางประตู5นะฮะ คุณเดินขึ้นมาปุ๊บคุณจะเจอร้านนี้เป็นร้านแรกเลย ชื่อร้านว่ารัตนเวชนะฮะ เขาติดป้ายเลยว่ามีร้านนี้มีเพชรทองหลุดจำนำนะฮะ ทางเข้าประตู5เลยครับ ร้านรัตนเวชครับ เดินเลยเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะ พอมาถึงร้านรัตนเวชแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะฮะ เดินตรงเข้ามาสำหรับคนชอบไข่มุกนะฮะต้องเจอกับร้านนี้เลยร้าน Famous Pearl Famous Pearl นะฮะ นี่โหงามผมเห็นด้วยตาแล้วงามมาก ผมชอบมากร้านนี้ การดีไซน์ร้านการจัดวางสินค้าคือสวยมาก ใครชอบไข่มุกต้องมาร้านนี้เลยฮะ Famous Pearl ถ้าเราเดินมาทางฝั่ง KFC นะฮะเข้ามาทางประตู1และเลี้ยวขวานะฮะเราจะเจออีกร้าน Jewelry อีก2ร้านนะครับ ร้านแรกนี่ร้านชื่อร้านว่าร้านเพชรนินจินดา Jewelry ร้านนี้จะออกเป็นแนวไทยๆหน่อย ติดกันเลยครับจะเป็นร้านทองรัตนะครับโอ้ สวยงามมากครับ เดินตรงเข้ามานะฮะถ้าเดินเข้ามาทางประตู1เดินตรงเข้ามาร้านนี้คุณจะเจอร้านแรกครับ JJ&J เป็นร้านที่เป็นทุกอย่างให้คุณแล้วสำหรับ Jewelry ฮะ มีขายอุปกรณ์กระเป๋ากล่องสำหรับใส่ Jewelry ด้วยนะครับอยู่ตรงกันข้ามกันครับ และร้านนี้จะขาดไปไม่ได้เลยอยู่คู่กับ JJMall เรามา19 ปีนะฮะร้านวิจิตราครับผม ร้านนี้ร้านเพชรสุนันทานะฮะเดินอยู่ห้อง F119 นะฮะเดินเลยมาจากร้านวิจิตรานิดหน่อยก็จะเจอร้านนี้ครับมองทางขวามือนะฮะร้านเพชรสุนันทาครับ ร้านนี้เดินเข้ามาสุดทางเลยฮะเลยจากเพชรสุนันทามาจะเป็นร้านคุ้มกบาลนะฮะอยู่ตรงใกล้ๆกับร้านยอดชานะครับผม สำหรับวันนี้เราแนะนำร้าน Jewelry ให้คุณทราบกันหมดแล้ว พบกันใหม่ EP หน้านะฮะติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ